ค่ะ moddaeng Channel นะคะ วันนี้จะนำเสนอเรื่องเซ็นสำเนาบัตรให้ปลอดภัย สำเนาถูกต้องเซ็นอย่างไร เพื่อป้องกันการปลอมแปลง ขีดค่าทับ เอกสารที่มีสองหน้าควรขีดค่าทับบริเวณที่สำคัญแต่ไม่ควรบังใบหน้า หรือตัวเลขบัตรประชาชนจนอ่านเอกสารนั้นไม่ออก เขียนชื่อสกุล วัตถุประสงค์ วันที่ ใช้ปากกาลูกลื่นสีน้ำเงิน อย่าถ่ายสำเนาบัตรประชาชนด้านหลัง เสี่ยงถูกสวมรอย เพราะอาจเสี่ยงถูกมิจฉาชีพล้วงข้อมูล ด้านหลังบัตรจะมีเลเซอร์ ID อยู่นะคะ เลเซอร์ ID เป็นเลขควบคุมหลังบัตรประชาชน หน่วยงานภาครัฐกระทรวงต่างๆ ไปจนถึงภาคการเงินบังคับใช้ เลเซอร์ ID ในการทำธุรกรรมเพื่อใช้ในการตรวจสอบ ยืนยันตัวตนควบคู่กับเลขบัตรประชาชน 13 หลัก 5 วิธีเซ็นรับรองสำเนาบัตรประชาชนให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพ วิธีที่ 1 ถ่ายหน้าบัตรด้านเดียว และไม่ถ่ายหลังบัตรนะคะ วิธีที่ 2 ขีด 2 เส้นทับสำเนาบัตร แต่ห้ามขีดทับใบหน้า วิธีที่ 3 ระหว่างเส้นเขียนว่าใช้สำหรับเรื่องที่ทำเท่านั้น ปิดหัวท้ายด้วยชาร์ปหรือดอกจันเพื่อป้องกันการเพิ่มเติมข้อความต่อท้ายข้อความเดิมที่เราเขียนไปนะคะ วิธีที่ 4 เขียนวันเดือนปีที่ใช้สำเนาบัตรประชาชนค่ะ วิธีที่ 5 เขียนว่าสำเนาถูกต้องพร้อมเซ็นชื่อรับรอง เพื่อป้องกันการลบ ความหมายตัวเลขบนบัตรประชาชน 13 หลัก ส่วนที่ 1 หลักที่ 1 หมายถึงประเภทของบุคคล ส่วนที่ 2 หลักที่ 2 ถึง 3 จังหวัดที่อยู่ หลักที่ 4 ถึง 5 เขตหรืออำเภอ ส่วนที่ 3 หลักที่ 6 ถึง 10 เลขประจำตัวในทะเบียนบ้านที่แต่ละเขตหรืออำเภอออกให้ ส่วนที่ 4 หลักที่ 11 ถึง 12 เป็นคนที่เท่าไหร่ของกลุ่มบุคคล ส่วนที่ 5 หลักที่ 13 ตัวเลขตรวจสอบความถูกต้องของเลขทั้ง 12 ตัวแรก ค่ะ หลังจากที่ทุกท่านดูคลิปจนจบแล้วนะคะ ต่อไปนี้เวลาเราเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องทำตามนี้เพื่อความปลอดภัยสำหรับตัวเราเองนะคะ คลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ทาง moddaeng Channel ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปของเราจนจบนะคะ และอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม moddaeng Channel ด้วยเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้จัดทำคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมอีกครั้งนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน